เผลอแป๊บเดียว โตเป็นสาวเต็มตัวแล้วสำหรับน้องสโหนลูกสาวของมอส ปฏิภาณ และน้องนาวา ลูกสาวของอ้อมพิยดา ที่แฟนๆหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะทั้งคู่สนิทกันตั้งแต่เด็ก เรียกว่าเป็นเพื่อนซี้รุ่นจิ๋วที่เติบโตมาพร้อมกันอย่างแท้จริง ล่าสุดสองครอบครัวได้ควงกันไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น พร้อมทั้งทำกิจกรรมกันอย่างอบอุ่น โดยอ้อมพิยดาได้โพสต์ภาพบรรยากาศสุดน่ารักจากทริปนี้ พร้อมแคปชั่นชิวๆว่า #karuizawa ชิวชิวชิวเดย์เดินเดินเมาเมาทานทานเที่ยวเที่ยวหายใจหายใจ เด็กๆทำกิจกรรมกิจกรรม #Japan ทำงานไปด้วยต้องใช้ชีวิตไปด้วยนะคะ #balance balance ซึ่งทันทีที่ภาพถูกเผยแพร่ออกมา ก็มีแฟนคลับเข้ามากระหน่ำไลค์กันอย่างล้นหลาม เพราะน้องสโหนและน้องนาวา โตเป็นสาวกันหมดแล้ว ทั้งคู่ดูสูงโปร่ง หุ่นดี และที่สำคัญ เครื่องหน้าเป๊ะ สวยละมุนจนหลายคนถึงกับคอมเมนต์ว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ บอกเลยว่าอนาคตของสองสาวน้อยคนนี้ น่าจับตาไม่น้อย เพราะไม่เพียงได้เชื้อสายศิลปินจากคุณพ่อคุณแม่เต็มๆ แต่ยังมีเสน่ห์และบุคลิกที่โดดเด่นตั้งแต่ยังเด็ก งานนี้แฟนๆ ต่างเทใจให้เต็มๆ พร้อมชมว่า น้องสโหนและน้องนาวา สวยหวานและดูมีออร่ามากขึ้นทุกวันเลยทีเดียว